สุดยอดครับการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนในกลุ่ม A นะครับผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีมชาติไทยของเราครับลงสนามในนัดสุดท้ายเนี่ยเราเอาชนะกัมพูชาไปได้3-2นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยมาเลเซียนะครับเสมอกับสิงคโปร์ไป0-0นะครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาติดตามไฮไลท์เกมการแข่งขันแบบริมขอบสนามกันแบบจะหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็มาสรุปภาพรวมนะครับสำหรับกลุ่มของเรานั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับคือถ้ามาดูฟอร์มของทีมชาติไทยโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าเอาตัวรอดไปได้อีกเกมหนึ่งนะครับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกกับครึ่งเวลาหลังคงจะมีอะไรให้ได้พูดถึงกันแบบโอ้โหชนิดที่ว่าแฟนบอลทีมชาติไทยเนี่ยคุยกันไม่จบอะครับนะฮะแต่สุดท้ายแล้วฟุตบอลเล่น90นาทีนะครับแล้วก็ทีมชาติไทยของเราในเรื่องของผลการแข่งขันเนี่ยถือว่าเอามาได้ตามเป้านะ4เกมนะครับเก็บ12แต้มเต็มเนี่ยถือว่าสุดยอดนะ คืออันนี้คือแบบอภิมหาแสงออกปากเลยนะคือถ้าพูดถึงในมุม4เกมนะครับแล้วมี12แต้มแต่ถ้าพูดถึงในฟอร์มเนี่ยก็อภิมหาแสงออกปากเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้แบบไหน สุดท้ายทีมชาติไทยของเราก็ทุลักทุเลสักนิดนึงครับในแต่ละเกมเนี่ยมันมีจังหวะเกือบได้ประตูจังหวะเกือบเสียประตูก็จะมาคุยกันหลังเกมสักนิดนึงรวมไปถึงคอมเมนต์เนี่ยนะครับของชาวอาเซียนต้องบอกว่าโอ้โหมากันแบบลุยลุยยับยับกันเลยทีเดียวนะครับว่ามองว่าทีมชาติไทยเป็นยังไงแต่สุดท้ายนะเอาจริงมองทีมชาติไทยก็เขายังมองว่าไทยยังคือเจ้าอาเซียนนะครับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยครับ นะฮะต้องบอกว่าเป็นช่วงยากลำบากของทีมชาติไทยเราก็พยายามจะต่อเกมแต่ว่าตรงกลางมันหายนะอย่างนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยก็ยืนขึ้นมานะครับทางด้านบนนิดนึงแต่ว่าศักยภาพของเขาก็ดูแล้วเนี่ยถ้าหากว่าตำแหน่งที่แท้จริงก็คงจะต้องลงไปทางด้านแบ็คขวาอยู่แล้วนะครับอิชิอิเขาคงจะมองเห็นแต่กัมพูชาเนี่ยไม่เลวเลยนะเนี่ยครับจังหวะที่เขาขึ้นมานี่ต้องบอกเลยครับว่าเสียวไส้ครับเสียวไส้นี่ลูกเนี้ยไม่โดนคือถ้าโดนไปนี่ก็ร้องเหมือนกันนะในช่วง แรกๆต้นเกมเนี่ยนะครับส่วนทีมชาติไทยของเราก็มีโอกาสมีจังหวะจะโคนจะได้ยิงบ้างในบางครั้งบางคราวนะครับแต่มันยังไม่ได้แบบเหมาะเจาะอะไรนะครับเกมยังไม่ดีอ่ะกลางเราหายนะครับแล้วก็แนวรับของเราเนี่ยสื่อสารกันหรือว่าเล่นร่วมกันและยังเป็นปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนั่นเองนะครับนี่ครับดูจังหวะนี้ครับ ทางนิโก้เปิดมาแล้วอุ้ยออกมาทุบได้ครับ แล้วก็เก็บแถว2ทีมชาติไทยแต่เราโดนสวนเยอะอยู่นะเกมนี้เราโดนจังหวะแบบสวนตุ้มขึ้นมานี่โอ้โหได้ลุ้นกันหลายต่อหลายครั้งกับกัมพูชานะครับส่วนทีมชาติไทยของเราก็มีโอกาสได้ยิงแต่ยังไม่ตรงกรอบมีอาจจะมีชันแลบมีอะไรบ้างแล้วดูตรงนี้ครับเขาจะล็อกจะคึงไปแล้วมาตรงนี้โอ้โห นี่แหละคือต้องยอมรับเลยนะครับว่าโดนไป 1-0 เราอาจจะมีความรู้สึกช็อกเล็กๆแต่คิดว่าจะกลับมาได้นะสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือเพราะว่าถ้าไม่โดนเนี่ยไม่เดินนะฮะไม่โดนไม่เดินครับนิโก้เปิดมาเนี่ยไม่ดีด้วยแต่ว่าลูกนี้จังหวะนี้ต้องชมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับในการที่ทำประตูเนี่ยให้ทีมชาติไทยเนี่ยตีเสมอเพราะว่าเริ่มต้นมาจากเขาด้วยนะเนี่ยตรงนี้ที่นิโก้ไหลมาปุ๊บแล้วไม่ได้หักกลับมาแล้วเปิดเหมือนเดิมเลยลูกแรกเปิดไม่ดีตรงนี้ก็เปิดไม่ดีพอเปิดไม่ดีเสร็จเข้าทางวรชิตต้องชมอ่ะนะฮะก็มาจากแกยิงดีนะแล้วก็ได้เป็นอัครพงษ์เนี่ยตามซ้ำ rebound ไปได้ครับก็สุดสวยเข้าไป ปรบมือให้ดีครับรออะไรครับแต่ก็รูปเกมก็ยังตึงๆนิดนึงนะฮะแต่พอโดนนำไปแล้วเริ่มมี feeling เริ่มมีความรู้สึกที่จะกลับมา ผมว่าทุกคนน่าจะเห็นเหมือนกันนะน่าจะเห็นเหมือนกันนะครับว่าแนวรับของเราโหมันค่อนข้างรั่วเหมือนกันนะโดนกัมพูชายิงไป2ลูกอะนะครับแล้วก็มีหลุดอีกหลายลูกด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่โดนแนวรับของเรามีปัญหาจริงๆนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวดูว่าจังหวะนี้ลากมายังไงล่ะมาแล้วมาแล้วขวามีดูสิฮะมันเหลือหลังกี่คนนะ <laughs> คือถ้าเรามองกันรูปเกมจริงๆนี่ครึ่งแรกเนี่ยเขายิงมากกว่าเราด้วยซ้ำนะจังหวะในครึ่งแรกนะฮะโอ้โหอะแต่ครึ่งหลังมาครับทีมชาติไทยก็หนังคนละม้วนทีมชาติไทยเรียกว่าหนังคนละม้วนนะครับเราก็จังหวะนี้เนี่ยน่าได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวดูวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับ จะเปิดเข้าไปครับเปิดเข้าไปแล้วไม่โดนใครนะเข้าไปเลย ตรงนี้ครับสวยอยู่นะเอาจริงให้ไม่น่าเกลียดนะแต่ล้ำหน้าก็สุพนัทนะครับตำแหน่งล้ำหน้าเหมือนแบบพยายามจะกระโดดเล่นคือมันต้องยืนเฉยๆหรือเปล่าผู้ตัดสินถึงจะมองว่าไม่ interfere หรือว่าไม่มีส่วนที่ไปทำให้ผู้รักษาประตูเนี่ยเสียสมาธิแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วก็ยอมรับสภาพว่าเสียดายนะเนี่ยฮะ scoreboard ขึ้นไปแล้ว go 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 แต่ผู้ตัดสินไม่ยอมว่ะแกเช็คแกมาเช็ค นะฮะเป็นยอดนักสืบนะฮะมาเช็คนะฮะบอกว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่ามันก็ตามกระบวนการนะฮะหรือว่าถ้าฟีฟ่าเขาบอกว่าตามโปรโตคอลนะครับตามกระบวนการของพวกเขา เนี่ยผู้ตัดสินเช็คไม่นานเท่าไหร่นะครับเพราะมันเห็นมันก็น่าจะชัดเจนอยู่นะครับก็เป่าครับว่าไม่ให้ทีมชาติไทยนี่ว่าแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยไทยเราก็ลุยหนักอ่ะน่าจะได้อีกหลายลูกนะฮะนี่ยิงตรงนี้นะครับ โอ้ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำนะครับแล้วก็โยกไปโยกมาเอาจริงสุดท้ายเนี่ยครึ่งหลังเราก็ฟอร์มมาใช้ได้แต่เรานั่นหมายความว่าเราเปลี่ยนตัวหลักลงไปเยอะนะฮะทุกคนนะครับพอเปลี่ยนตัวหลักลงไปเยอะเนี่ยก็เลยทำให้รูปเกมดีขึ้นนั่นแปลว่าแสดงว่าชุดแรกของเราเนี่ยถ้าจะให้ทดแทนจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้ไงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มันอาจจะมีปัญหา นะครับมันก็อาจจะเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทำยังไงครับที่ให้การ rotation หรือหมุนเวียนนักเตะเนี่ยมันดีกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ตัวเลือกถ้าหมดจากชุดนี้มันก็จะเสริมขึ้นมาได้เป็นบางคนถ้าเปลี่ยนทั้งยกแผงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ก็ยังมีรุ่นพี่อยู่ที่ไม่ได้มาหลายต่อหลายคนนะเพราะฉะนั้นแล้วผมว่ามันก็ตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นสำหรับกองทัพทีมชาติไทยนั่นเองส่วนคอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มครับนี่ก็มานะครับขออนุญาตก็อ่านไปเลยแล้วก็ดูไฮไลท์ไปด้วยแล้วกันนะครับว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะ ประเทศไทยเนี่ยหมุนตัวผู้เล่นนะครับ แต่ว่า นักเตะกลุ่มนี้ก็ยังสู้ไม่ได้นะของกัมพูชานะครับสุดท้ายไทยชนะไปได้นะฮะยินดีด้วยประเทศไทยจากเวียดนามนะครับ เราตอกฝาโลงกัมพูชานะครับแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยไล่ขึ้นมาเสียวอยู่นะ แต่ว่าทีมชาติไทยเนี่ยแหมเสียถึง2ประตูน่าคิดอยู่นะครับ ฟุตบอลมีต้นกำเนิดมาจากกัมพูชาเฮ้ยเคมงี้เลยเหรอ เคมงี้เลยเหรอโหดร้ายมากนะครับผลการแข่งขันนี่เราแพ้จริงๆนะครับกัมพูชาแพ้จริงๆระดับกัมพูชาเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเราต้องปรับปรุงนะ ว่าอย่างนี้นะครับ กลับบ้านกันดีกว่าโอ้โหกัมพูชาก็ go home นะครับ go home กลับบ้าน เขมรอ่อนแอมากก่อนแข่งบอกว่าจะมาชนะประเทศไทยสุดท้ายนี่ขนาดเขาส่งสำรองมานี่น่าจะมาจากอินโดนะเขาส่งสำรองมานี่คุณยังไม่ชนะเลย โอ้เมื่อกี้น่าเข้าอยู่นะกันนะฮะจังหวะเมื่อสักครู่นี้ From Thailand Team to stay humble <laughs> โอ้โห stay humble นะมาอีกแล้วนะ โอ้โหอะไรกันเนี่ยคอมเมนต์นะครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่าทีมชาติไทยจะเข้ารอบไปเจอกับฟิลิปปินส์นะฮะเวียดนามเจอสิงคโปร์เขาว่างี้อ้าวนั่นหมายความว่าอินโดตกรอบเหรอนะฮะอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับและนี่ก็เป็นประตูแล้วก็ไฮไลท์ริมขอบสนามถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้นะครับทุกท่านนะฮะโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ